สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้ย้อมหอมงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ทรงบูพับ มีสอด ตัวนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ตัวนี้บูพับใส่ชุดสูบมือนะครับร่องบนสูบมือแปดมิลนะครับ ถังสามสิบมิลนะครับ แล้วก็มีสูบนะครับ วางร่องบนนะครับ เดี๋ยวลองให้ตามสั่งนะครับ สูบมือแปดมิลก็ทำบูพับได้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.